ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ยู ดี อาร์ โอ ครับ ก็วันนี้จะมาแลก quest ครับ quest ที่ได้ของครับ เป็น part ที่สองนะครับ ก็ผมทำการแลกมาแล้วเรียบร้อยครับ สิบห้า อันครับ เก็บมาวันสองวันนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะหาครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกก็ส่ง quest ไปเหมือนเดิม quest แรกจะเป็นเราจะได้ไอ้สีเหลืองๆมาก่อนนะอ๋อได้นี้เลยครับ โอ้ไม้ผีครับ ที่ผมอยากได้คือ โอ บี บี นะฮะ ถ้าจะแจ่มแจ่มมากๆ ไปเลย ข้าอยากลองมากวด ไปดูสติสถิติกัน อ๋อ ก็จะมีคนมาส่งเรื่อยๆอยู่แข่งขันกัน ครับ ได้อันนี้ ได้แล้วมีตั้งสิบสามอัน อันนี้ โอ ซี เอ มาเหอะ ปึ๊บ ได้อะไรไม่รู้ครับ ไปดูก่อน อ๋อ ฟรีครับ เพิ่มฟรีชั่วคราว ก็น่าจะมีประโยชน์นะ แต่เอาไว้หลบมอนโหดๆแบบใกล้จะตายอย่างนี้ ปึ๊บ ได้ตาวิ่งครับ ได้ไอ้น้ำนี้ ผมลองทดสอบนะ ไอ้ไอ้น้ำนี้มัน ขวดแก้วนี้มันเพิ่มไม่เยอะนะครับ เพิ่ม เอ พี นิดนึง พอๆกับปลา ได้ เอ พี ดี เหลือเจ็ดอันแล้วว่ะ ครึ่งหนึ่งละ โอ้โห ได้นี่ละ ไม้ผี ไม้ผีถึงหมื่นยังวะ โอ้ยา เอ พี ดี โอ ซี เอ ให้ค่าเธอ โอ้ อาหาร โอ ซี เอ ได้นี่นะ สองอันแล้วครับ เดี๋ยวไปแลกเพิ่ม ไม้ผีละ ได้ติดต่อมันสามไม้อะ โอ บี บี โอ้ เดี๋ยวไปแลกเพิ่มครับ เดี๋ยว โอ บี บี นี่เปิดเลย ได้ได้เพิ่มสองอันครับ นะ ยา เอ พี ดี อันสุดท้าย ท้าย โอ ซี เอ มา มา โอ ซี เอ โอ้โห นะครับ ก็ของที่ได้ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับ ที่หวังไว้ โอ บี บี ก็คงไม่ได้นะครับ ได้อะไรบ้างเนี่ย ได้อะไร ฮิต โอ มีคาว อ่ะ เปิด โอ บี บี เฮ้ย สเปียร์เหรอ เฮ้ย อันเดียว โอ้โห มาครับ ดวงผมต้องมีคลิปเปิด โอ บี บี แล้ว น่าจะดีอยู่นะ น้ำหนักมัน สองร้อยห้าสิบ ครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไปผมไป มีแน่มาวะ ไม่น่าจะมีนะผมเข้าไปซื้อดีกว่า มันก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวเรามา มาเปิดกัน มาลุ้นด้วยกันครับ น่าจะดีอยู่นะ เพราะว่าของที่มันไม่ดีมันน่าจะน้ำหนักเบานะ ผมคิดว่าอ้าว ไม่ใช่ อ้าว ไม่ใช่ ดีมาครับ มาลุ้นกัน ครับ สเปียร์ ไทเดนสามลูนี่ผมก็โอเคนะ เดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อนของผม แลนของน้ำหนักเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย น้ำหนักเขาแลนเลยว่ะ เฮ้ย น่าจะโอเคนะ นั่งก็กดไม่ได้ครับ ครับ น่าจะดีอยู่นะ แลน โอ้โห น้ำหนักเท่าแลนได้แลน โอเคครับ ตีบวกไหม ผมมาเก็บไว้ก่อนนะครับ ได้แลนก็โอเคนะ มันไม่ได้ขยะอย่างอื่นก็โอเคแล้วครับ ก็ครับ คลิปนี้ก็คงจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ